ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้านะคะถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่สี่อำเภอริมทะเลสาบสงขลานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานค่ะว่า สถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายนะคะ แล้วก็น้ำยังคงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนถนน และก็พื้นที่การเกษตร ขณะที่โรงเรียนตอนนี้ สี่สิบเจ็ด แห่งยังคงปิดการเรียนการสอนค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาอย่างที่บอกนะคะว่าอยู่ติดกับริมทะเลสาบสงขลาค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายนะคะ ขณะนี้ยังคงมีน้ำทะเลสาบสงขลาเข้าหนุนท่วมบ้านเรือน รวมไปถึงฝนที่ยังตกลงมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าบางช่วงนี้จะมีเว้นช่วงไปบ้าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ อย่างเช่นในพื้นที่อำเภอกระแสสินค่ะ เส้นทางเข้าออกตัวอำเภอยังคงมีน้ำท่วมผิวจราจร บ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่การเกษตร ถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างการสัญจรค่อนข้างลำบาก ชาวบ้านบางส่วนต้องใช้เรือค่ะในการเข้าออกบ้าน เช่นเดียวกับอีกสามอำเภอทั้งระโนดสทิงพระ แล้วก็ที่สิงหานคร ยังคงมีน้ำท่วมเช่นเดียวกัน และก็โรงเรียนประมาณ สี่สิบเจ็ด แห่งนะคะ ในพื้นที่สี่อำเภอยังไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้